สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม JK โน ไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังหาที่ดินนะคะ พร้อมสร้างโรงงานเลยนะคะ เราไม่ต้องไปจ้างช่างที่ไหนให้เหนื่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำเลยนะคะ เป็นที่ดินพร้อมสร้างโรงงานใหม่ให้เลยนะคะ ราคา 1.6 ล้านนะคะ สนใจนี่สามารถโทรติดต่อได้เลยนะคะ เขารับอยู่ตลอดนะคะ ช่วงนี้เนื้อที่ประมาณ 100 ตารางวานะคะ พร้อมโรงงานนะคะ ก็มีโฉนดมีโอนกรรมสิทธิ์ได้ในทันทีเลยนะคะ ขออย.ได้นะคะ ขอรง4ได้ค่ะ อยู่พิกัดที่ประมาณว่าถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีนะคะ เข้าซอยเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ เขตของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ไฟฟ้าสี่สายแรงสูงนครหลวงค่ะ ถนนคอนกรีตกว้าง 12 เมตรนะคะ มีประปานครหลวงนะคะ ตอนนี้เรามาฟังโปรโมชั่นเขามั่งดีกว่านะคะ ฟรีค่าเขียนแบบค่ะ ฟรีค่าขออนุญาตใบในการก่อสร้างนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนนะคะ แล้วก็ฟรีรถชมโครงการนะคะ สนใจติดต่อไปหาคุณแพมได้เลยนะคะ เราก็จะมีเบอร์โทรพร้อมกับเบอร์ ID Line นะคะ ก็สามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ